จะพามาดูดำแต่งอะแต่ว่าดูไอ้นี่มันทำสีก่อน ข้างหน้าเนี่ย เรียบร้อยแล้ว แห้งแล้ว เหลือแต่คนแรก เดี๋ยวแต่งข้างหน้านิดหน่อย อันนี้ครับฝากระโปรง เค เอส Service นี่เดี๋ยวเครื่องยนต์มาก็จะวางไปเลย ยัดเข้าไปเลยครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์ ดำเลยนะ เนี่ยข้างหลังยัง แต่งกระบอกดำอยู่
เชื่อมบ่ใส่แว่นเนาะ ไอ้เชื่อมแบบนี้มึง ไอ้จ่ามันเชื่อมบ่ใส่แว่นบ่ใส่หยังมันเชื่อมแบบ
ใส่ทำไมแว่น เป็นไร
ใช่ใช่ นั่งใหญ่
แค่นั่งน้ำตาไหลอาทิตย์เดียวเองมันจะเป็นไร <laughs> นี่ฮะดำ ใหญ่ยาวเลย น่าจะแกะมาจากรถหกล้อเลยเนี่ย เอามาใส่นี่ได้เลยครับ พอดีเลย แล้ว ลกปื๊บนี่อ่ะ กำลังใส่เอาเหล็กรางน้ำมาใส่ทำคานมัน ทีนี้ไม่มีมือเสือนะครับ เพราะว่ามันเป็น ดำก้านสองข้าง โอ้ยช่างเหล็กกำลังตัดเหล็กอยู่ฮะ ตัดเหล็กอยู่ประมาณสามชั่วโมงอะเหล็กอันหนึ่งมันหนาครับ นะ
บนตาก็มีดอกต้มขนมเนาะ มีเหล้ากินไหม ไม่มี
นี่เหล้าเยอะแยะ
อยู่ไหน
เหล้าเบียร์เพียบ
อยู่ไหน
บ้านไง แต่เบียร์ไม่ค่อยมีหรอกมีแต่เหล้าขาวมีแต่คอเหล้าขาว
ผู้เฒ่าคนจะกินแต่เหล้าขาวเนาะ
โอ้
ไม่กินเบียร์
ตกลงไอ้คันนี้มันยังไงวะเฮ้ย ไอ้เพลาโบกี้เนี่ย ก็ตัดนะแล้วก็เซาะเข้าไปข้างในครับ มันจะได้สอดเข้าไปในราง รางเหล็กข้างในพอดี พวกกระบอกเอ่อพวก ถังน้ำมันน่าจะอยู่ข้างหลังตรงนี้เลย นี่แหละ ก็จะอยู่ตรงช่วงนี้เลยครับก็สายมาตรงนี้แล้วก็ต่อเข้าได้เลย เดี๋ยวดูช่างเขาจะ ทำยังไง น่าจะตรงนี้แหละ หกล้อหกล้อหกล้อ เดี๋ยวทำกระบอกเสร็จก็ ทำแหนบอะ ทำแหนบแบบสองชั้นครับ มันสูงกว่านี้นิดหนึ่ง เอ๊ พอดีนะเนี่ย ดูแล้วอะล้อมันอะ พอดีอะ แต่ถ้าเสริมก็จะเสริมหน้าสักนิดนึงฮะให้มันแบบ เชิดตูดหน่อยนึง เวลาบรรทุกไปมันจะได้พอดีครับ มันจะได้ balance พอดี จะได้ไม่ลอยหน้ามาก นี่ช่างสีมาคนเดียวอะแต่ว่ามีขึ้นงานใหม่อยู่ข้างหน้าครับสองคน ข้างหลังก็สามคนครับ บางวันช่างก็มาครบครับบางวันก็มาไม่ครบ แล้วตัดเหล็กแบบนี้ครับก็ใส่แว่นครับป้องกันด้วยเดี๋ยว จะเกิดไฟกระเด็นเข้าตาครับ นะเดี๋ยวช่างใหญ่กำลังวัดฉาบอยู่ครับ อันนี้เชื่อมจบเลยเลยแล้วก็ มาด้านนอกเลย เดี๋ยวขึ้นไปดู เชื่อมเลยเลย โอ้ดีหาเชื่อมมาอ๋อตัวนี้เชื่อมติดเลยครับ สองอัน แต่ข้างล่างนี่ใส่น็อตนะ นี่ จะเชื่อมตรงนี้ เราจะไล่เชื่อมให้หมดเลย พ่นสีเหลืองไว้ตรงนี้ นะ พอดีเออ
ห่างวะ
พอดี
ห่าง
พอดีห่างเลย เออห่างไม่เป็นไรห่างฝั่งละเซนน่ะถูกแล้ว เชื่อมเก่งอยู่แล้วเอ็น ใส่ข้างหลังห่างข้างหน้ามันอาจจะไม่ห่างก็ได้
ตัดหลายรอบกดแล้วจำ
เออ
เดี๋ยวจบ
อันเนี้ยพอดี อันนั้นน่ะ
เนี่ย เราได้อีกแล้วล่ะ อะไรว่าจะ
แคบนิดนึงพอดีเลยนั่นน่ะตัดปลายมันออกนิดนึงก็ได้อะ
ออก มันว่ายังหนีคือห่างว่ะ
จะแปลฝั่งนี้เด้อ
ฮะ
แปลฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตัดฟังไหน ตัดตัวไหนเหรอขอบมันต้อง
เป็นไง
ตัวไหนวะ มันที่นี่มันคือห่างอ่ะ มันไม่ได้ขนาดเลย
มันโป่งไง
เชื่อม
เชื่อมไปเชื่อมมาร้อนมันก็โป่ง
ตัดตรงนี้เนาะ ออกจากประมาณ
อืม
ถึงมิล
อืม หนึ่งเส้น
สี่ สามมิลน่ะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ช่างทำงานก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ